รถมีแล้วมันยังว่าเต็มแล้วเดี๋ยวว่า
ว่าเต็มแล้วว่าบ้านเนี่ยข้างบนว่า
ว่า
โอ้
อยู่หึง ไปกินข้าวเราก็ทายสุดใหม่มาอีกหรอ
คนเยอะแล้ว บ่ให้ไปอ๋อบ่ให้ไปเพราะว่ามันสูง
ไร่ไฮเดรนเยีย นะครับดอกไม้สวยงามมาก ผู้คนผ่านขึ้นมา ก็คนละหกสิบบาทนะครับ คนละหกสิบบาท แล้วก็รถขึ้นมาข้างบนก็ต้อง ต้องรถฝีเท้าต้อง ฝีจักรต้องแน่นอนครับ ผู้คนนับเป็นพันนะครับขึ้นมาเนี่ย แล้วก็รถก็ขึ้นมาก็ ติดเป็นแถวเลยครับ ข้างหลังดู รถเป็นแถว ขึ้นนะครับ ขึ้นบนยอด ดูผู้คนขึ้นมาชม ดอกไม้นะครับ รถลาก็ติดเป็นแถวเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ หมดไปแล้วนะรุ่นหนึ่ง หมดไปแล้วหนึ่งรุ่นนะครับโอ้ หมดไปแล้วหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้หมดไป แต่ผู้คนก็มาชมตลอด ตรงนี้ก็ ดอกไม้นะครับข้างบน ทางไกลโพ้นนะครับเป็น ทุ่งกังหันลมนะครับทุ่งกังหันลม รถติดกันเยอะเลย รถนับร้อยนะครับโน่นติดขึ้นไปถึง เนินเขาสูงๆนั่นนะครับ ติดเป็นแถวแล้วครับ คนที่จะมาชม แล้วก็รถขึ้นมานี่ก็ ไม่มีที่จอดเลยนะครับเต็มไปหมดเลย ผู้คนก็มานับ นับหมื่นเลยนะครับนับหมื่นเลย ครับมาชมดอกไม้ ครับ คนขึ้นมาชมนี้ ผ่านประตูนี่คนละหกสิบบาทนะครับ คนละหกสิบบาท ไม่รู้ว่าจะได้เงินสักกี่แสนนะครับวันหนึ่งหนึ่งนะ มีพนักงาน ต้อนรับอย่างดีนะครับ คนละหกสิบบาทนะครับ คนเป็นหมื่นนะครับเนี่ย คนเป็นหมื่น เยอะแยะไปหมดเลย ดอกไม้สวยงามมากครับ ผู้คนมาชมนับหมื่นเลยนะครับต่อวัน รถติดเป็นแถวเลยนะครับ คนค่าผ่านประตูก็คนละหกสิบบาท ขึ้นมาครับ ขึ้นมาชมได้เงินหลายแสนนะครับวันหนึ่ง ท่านใดที่ยังไม่ได้มาเที่ยวนะครับเที่ยวที่เขาค้อนะครับ ก็เชิญนะครับครับ ที่ทุ่งไฮเดรนเยียนะครับ เป็นดอกไม้ที่สวยงามมากนะครับมีผู้คนมาชมมากมายเลย นับเป็นหมื่นนะครับ ก็มีทั้งรถราทั้งคน นะครับค่าผ่านประตูก็คนละหกสิบบาทนะครับ ก็ได้เที่ยวอิ่มหนำสำราญนะครับ อยู่อยู่บนไหล่เขานะครับบนไหล่เขา ครับความสวยงามสูงชันนะครับ รถกำลังขึ้นมาชมกันมากมายเลยนะครับ รถติดเป็นแถวเลยนะครับขึ้นมา โน่นนะครับ ข้างล่างก็เต็มนะครับเป็นร้อยคันเลยนะครับ แต่ละคนนะครับบันทึกภาพสวยสดงดงามมากครับ ภาพที่บันทึกก็ดอกไม้หลายสีนะครับสีม่วงสีแดงสีขาวนะครับเยอะแยะเลย ครับสีแดงด้วยนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ข้างบนนี้ กำลังจะออกช่อแล้วก็จะบานในโอกาสต่อไปนะครับ สวยสดสดงดงามมากครับ ผู้คนก็ขึ้นมาชมไม่ถอยนะครับมามาชมยังไม่ ขาดสายเลยนะครับรถยนต์ก็หลายคันนะครับยังติดกันเป็นแถวอยู่หาที่จอดก็ลำบากนะครับ ผู้คน ที่อยู่ข้างล่างก็เต็มนะครับในสวนดอกไม้ก็เต็มค่าผ่านประตูคนละหกสิบบาทนะครับ อันนี้ไฮเดรนเยียนะครับไฮเดรนเยียคาเฟ่นะครับ ลูกบอลลูนไฮเดรนเยียคาเฟ่นะครับ ไฮเดรนเยียคาเฟ่นะครับ ดอกดอกไม้พันหักเด้อ เออ ขณะนี้ร้อนนะครับพักร้อนอยู่ใต้ เงาของไอ้ลูกบอลลูนนะครับ ไฮเดรนเยียนะครับคาเฟ่นะครับ มี มีผู้คนมา เที่ยวมากมายเลยนะครับ แล้วก็คนมาบันทึกภาพไว้เป็นอนุสรณ์ครั้งหนึ่งนะครับสวยงาม ดูดูแล้วก็ น่าทึ่งนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้มาเที่ยวก็ เชิญชมนะครับมาเที่ยวได้นะครับที่เขาค้อนะครับ ไฮเดรนเยียเขาค้อนะ ไฮเดรนเยีย เขาค้อนะครับ ขึ้นมาไม่หยุดยั้งนะผู้คนก็เดินขึ้นมา ไม่หยุดเหมือนกันนะครับ บนยอดสุดของ ไฮ ไร่ไฮเดรนเยียนะครับ นะครับ รถจอด แล้วก็คาเฟ่ก็อยู่โน่นนะครับก็อยู่ข้างล่าง ครับ อันนี้เป็นไร่ดอกเบญจมาศนะครับ ดอกเบญจมาศสีแดงนะครับ เบญจมาศสีแดง แล้วก็ดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบสี แดงสีชมพูสีเหลือง กำลังจะบาน อันนี้เหี่ยวแห้งไปแล้ว ฝั่งโน้นก็เหี่ยวไปแล้วนะครับ นะนั่งทำอะไรเนี่ย นั่งทำอะไรคุณแม่ ขึ้นมาบนยอดก็ยิ่งสวยนะครับ มีป่า ใบไม้เขียวๆ แล้วก็เต็มไปด้วยสีแดงข้างล่าง
ได้